สำนักงานตำรวจแห่งชาติประชุมเตรียมความพร้อมมาตรการด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงวันสงกรานต์นี้ เน้นย้ำจำนวนอุบัติเหตุต้องลดลง ประชาชนมีความปลอดภัย และป้องกันมิจฉาชีพพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมเตรียมความพร้อมในการปราบปรามอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 โดยใช้กำลังตำรวจ 50,000 นาย เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานคร ดูแลด้านการใช้ยานพาหนะในการกลับภูมิลำเนา เช่น การตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ทั้งรถสาธารณะ รถยนต์ สำหรับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ หรือโครงการประชารัฐร่วมใจดูแลความปลอดภัยบ้านประชาชนช่วงเทศกาลสำคัญ ยังคงมีการดำเนินการอยู่ อยากให้ประชาชนที่บ้านอยู่ใกล้สถานีตำรวจใด ก็ให้ไปที่สถานีตำรวจนั้น เพื่อสแกน QR Code และรับบริการที่สถานีตำรวจ
อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีบ้านอยู่ใกล้สถานีตำรวจใด ก็ไปที่สถานีตำรวจนั้น แล้วก็ไปสแกน QR code ที่สถานีตำรวจ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนฝากบ้าน แล้วก็รอให้ความมั่นใจครับว่าท่านฝากบ้านไว้กับตำรวจจะเกิดความปลอดภัยนะครับ ส่วนการจะไปสแกน QR code จากเว็บไซต์จาก สื่อโซเชียล ผมเตือนไว้ว่าขอให้ระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพ ไปทำ QR code ปลอม แล้วก็ กระทำผิดได้ ผมจึงอยากให้ พี่น้องประชาชนที่อยากจะเดินทางออกต่างจังหวัด แล้วฝากบ้าน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิบัติโครงการนี้ได้ดีมากนะครับ และเป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องประชาชน ก็ขอให้ไปที่สถานีตำรวจ หรือการใช้โทรศัพท์นะครับ 191 ในการจะร่วมเข้าโครงการนี้